สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูเมย์อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหัวข้อการหารจำนวนเต็มค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย การหารจำนวนเต็มนะคะ มีหลักการง่ายๆแค่ 3 ข้อเท่านั้นที่นักเรียนจะต้องจำได้ หากนักเรียนจำได้ นักเรียนก็จะทำโจทย์เกี่ยวกับการหารจำนวนเต็มได้สบายๆเลยล่ะค่ะ ข้อแรกนะคะที่นักเรียนจะต้องจำได้ก็คือ หากเจอการหารจำนวนเต็มแล้ว ให้นักเรียนนำตัวเลขหารกันเป็นปกติเลยนะคะ โดยไม่ต้องสนใจเครื่องหมายเลยว่า เครื่องหมายที่เขาให้มาจะเป็นลบหรือจะเป็นบวก ไม่ต้องสนใจเลยค่ะ ให้นำตัวเลขมาหารกันปกตินะคะ ข้อที่ 2 ก็คือ เมื่อได้ตัวเลขที่เป็นคำตอบออกมาแล้วนะคะ ค่อยนำเครื่องหมายมาคิดค่ะ หากเครื่องหมายเหมือนกันหารกันคำตอบจะเป็นบวกนะคะ และข้อที่ 3 คือ ถ้าเครื่องหมายนะคะต่างกันหารกันคำตอบจะเป็นลบค่ะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ 1. ให้นำตัวเลขนะคะ หารกันปกติโดยยังไม่ต้องสนใจเครื่องหมายค่ะ หลังจากได้คำตอบแล้วนะคะ ก็จะมาสนใจเครื่องหมายค่ะ ถ้าเครื่องหมายนะคะ เหมือนกันหารกันคำตอบเป็นบวก ถ้าต่างกันคำตอบเป็นลบค่ะ หารตัวเลขกันปกติ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคำตอบเป็นบวก ถ้าเครื่องหมายต่างกันคำตอบเป็นลบจำได้ไหมล่ะคะเด็กๆ ถ้าจำได้แล้ว เราไปเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ จงหาผลหารนะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ข้อแรกโจทย์คือ 14 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนขั้นตอนแรกคือให้นำตัวเลขมาหารกันโดยยังไม่ต้องสนใจเครื่องหมายนะคะ ดังนั้นจึงจับ 14 มาหารด้วย 2 ก่อนนะคะคำตอบง่ายๆก็คือ 7 นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเรามาดูกันค่ะว่าเครื่องหมายคำตอบจะเป็นอะไร หน้า 14 ก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ ส่วน 2 หน้าเครื่องหมายก็คือบวกนั่นเอง บวกหารด้วยบวกเห็นไหมคะว่าเครื่องหมายมันเหมือนกันคำตอบต้องเป็นบวก ดังนั้นคำตอบก็คือ 7 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 นะคะลบ 81 หารด้วย 9 คำตอบคือเท่าไหร่ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคือนักเรียนยังไม่ต้องสนใจเครื่องหมายนะคะ ว่าหน้าตัวเลขนั้นคือเครื่องหมายอะไรนะคะ ให้นำตัวเลขมาหารกันก่อนเลยค่ะ ดังนั้นจึงนำ 81 มาหารด้วย 9 นะคะ 81 หารด้วย 9 ได้ 9 ถูกไหมคะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ จากได้คำตอบแล้วเรามาคำนวณเครื่องหมายกันค่ะ 81 หน้าเครื่องหมายคือลบนะคะ ส่วน 9 หน้าเครื่องหมายคือบวกนั่นเอง ลบกับบวกคนละเครื่องหมายกัน คุณครูบอกแล้วว่า หากเครื่องหมายต่างกันนะคะนำมาหารกันคำตอบจะกลายเป็นลบ ข้อนี้เราจึงคำตอบเป็นลบนะคะ แล้วเมื่อกี้เราคำนวณได้ 9 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือลบ 9 นั่นเองค่ะเด็กๆแน่ง่ายไหมล่ะคะ มาต่อกันข้อที่ 3 กันเลย ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์คือ 30 หารด้วยลบ 3 คำตอบเป็นเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นำตัวเลข 2 ตัวมาหารกันเลย ก็คือนำ30 มาหารด้วย 3 นะคะคำตอบก็คือ 10 นะคะ เอา 10 ไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำอะไร หลังจากนั้นมาคำนึงถึงเครื่องหมายกันดีกว่าค่ะ 30 นะคะ หน้าเครื่องหมายมันก็คือบวกนะคะ ส่วนหน้า 3 คำตอบก็คือลบ ซึ่งเครื่องหมายต่างกันใช่ไหมล่ะคะ หากเมื่อไหร่เครื่องหมายต่างกันคำตอบจะกลายเป็นลบนะคะ ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือลบ เมื่อกี้คิดได้เท่าไหร่นะ 10 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือลบ 10 นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ โจทย์คือลบ 80 หารด้วยลบ 10 นะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนนำตัวเลขนะคะ โดยยังไม่คำนึงถึงเครื่องหมายนะคะ มาหารกันก่อน ดังนั้นก็คือจับ 80 หารด้วย 10 ค่ะ ก็ได้คำตอบก็คือ8 นั่นเองละค่ะ เก็บ 8 ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาหาเครื่องหมายกันค่ะ หน้า 80 เครื่องหมายคือลบใช่ไหมคะ ส่วนหน้า 10 เครื่องหมายก็คือลบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเครื่องหมายเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันนะคะคำตอบที่ได้ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายเหมือนกันคำตอบคือบวก เครื่องหมายต่างกันคำตอบคือลบนะคะ ดังนั้นข้อนี้เครื่องหมายเหมือนกันคำตอบก็คือบวก ที่เราคิดได้คือ 8 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 8 นั่นเองค่ะ ผ่านโจทย์ง่ายๆไปแล้ว 4 ข้อนะคะ โดยใช้หลักการทางการหารจำนวนเต็มนะ ดังนั้นเรามาเจอโจทย์ที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงสักหนึ่งข้อแล้วกันนะคะ มาเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ 54 หารด้วย 9 นะคะ และหารด้วยลบ 2 คำตอบคือเท่ากับเท่าไหร่นะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะ เราจะต้องนำ 54 มาหาร 9 โดยเรายังไม่สนเครื่องหมายนะคะ 54 หาร 9 เราได้ 6 ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูเครื่องหมาย 54 ข้างหน้าคือบวก 9 ก็บวกเหมือนกัน เครื่องหมายเหมือนกัน หารกันคำตอบคือบวก เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้คำตอบเท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะได้จับว่า 6 นะคะนำไปหารลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็นำตัวเลขโดยไม่สนเครื่องหมายมาหารกันก่อนนะ ก็นำ6มาหารด้วย 2 ก็ได้คำตอบเท่ากับ 3 นะคะ หลังจากนั้นค่อยคำนึงถึงเครื่องหมายนะ หน้า 6 คือเครื่องหมายบวกนะคะ ส่วนหน้า 2 คือเครื่องหมายลบ เครื่องหมายต่างกันเห็นไหมคะเด็กๆ ดังนั้นคำตอบต้องกลายเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือลบ 3 นั่นเองค่ะ สรุปเลยนะคะว่า54 นะคะ หารด้วย 9 และหารด้วยลบ 2 คำตอบก็คือลบ 3 นั่นเองค่ะ อ้าว จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับการหารจำนวนเต็มนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการหารจำนวนเต็มให้เข้าใจยิ่งยิ่งมากขึ้นไปอีกนะคะ โดยการทำแบบฝึกหัดหรือว่าแบบทดสอบที่คุณครูให้ไปนะคะ ก่อนที่จะลากันไปคุณครูขอทวนนิดนึงนะคะ การหารจำนวนเต็มนะคะ กระทำได้ทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนก็คือจับตัวเลขนะคะ มาหารกันโดยที่ยังไม่ต้องคำนึงถึงเครื่องหมายเลยนะ พอได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็จะมาคำนึงถึงเครื่องหมายกัน หากเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ หารกันคำตอบจะกลายเป็นบวกนะคะ แต่ถ้าหากเครื่องหมายนะคะ ต่างกันหารกันคำตอบจะกลายเป็นลบนะคะ หลังจากนั้นจึงได้คำตอบที่สมบูรณ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนมีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งหน้านะ บ๊ายบาย